สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้ก็จะแนะนำถึงชุดงานป้ายแสดงผลนะครับในรุ่น DPS สี่สองหกหนึ่ง จะเป็นลักษณะของป้าย Display เซเว่น Segment นะครับมีขนาด สาม แถวแบบนี้เรามาดูรายละเอียด detail กันครับ ป้าย Display ขนาด สาม แถวนี้นะครับก็จะแสดง ค่าของ PV SV นะครับด้วยขนาดตัวเลขสูง สี่ นิ้วจำนวน สี่ หลักก็คือ สอง แถวที่อยู่ทางด้านบนจุดนี้นะครับที่เป็นสีแดง ในบรรทัดที่สามนะครับจะแสดงค่าของเวลาในรูปของชั่วโมงจุดนาทีแล้วก็จุดวินาทีนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ขนาดของ เซเว่น segment ความสูงที่ สองจุดสาม นิ้วจำนวน หก หลักด้วยกันนะครับตัว body หรือโครงป้ายตัวนี้เป็นโลหะนะครับก็จะปิด ด้านหน้าชุดนี้ด้วย อคริลิกใสสีแดงนะครับก็จะมองเห็นได้อย่างชัดเจน แรงดันใช้งานก็จะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะครับก็สามารถที่จะ เสียบปลั๊กแล้วก็พร้อมใช้งานได้เลย สำหรับ การสื่อสารหรือการส่งข้อมูลเข้าตัวชุดป้ายแสดงผลชุดนี้นะครับสามารถทำได้ สอง รูปแบบด้วยกันนะครับทั้งรูปแบบการสื่อสารที่เป็นพอร์ต RS สองสามสอง และ พอร์ต RS สี่แปดห้า นะครับโดย ใช้มาตรฐานที่เป็น Modbus RTU นะครับตัวนี้ทำหน้าที่เป็น Slave device นะครับเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่จะนำมาคุยกับป้ายแสดงผลก็จะทำตัวเป็น Master นะครับแล้วก็มาส่ง Data มาที่ตัว Slave device นี่นั่นเองนะครับนี่ก็คือลักษณะของตัวพอร์ตที่เราจะต่อใช้งานนะครับถ้าเป็น สี่แปดห้า ก็ต่อเข้า เอ บี ที่นี่นะครับ สองสามสอง ก็ต่อเข้าพอร์ตนี้เลยนะครับมีปลั๊กแล้วก็มี power switch สำหรับในรูปแบบของการต่อแบบ RS สี่แปดห้า ก็จะเห็นว่าเรา ได้จะมีข้อดีในเรื่องของการต่อใช้งานที่มี จำนวนป้ายมากกว่า หนึ่ง ชุดนั่นเองนะครับโดยแต่ละชุดเราก็จะต้องกำหนด หมายเลข ไอ ดี เอาไว้นะครับอย่างเช่นตัวนี้ ไอ ดี ที่หนึ่ง ไอ ดี ที่สอง เมื่อเราต้องการส่ง Data มาที่ป้ายแสดงผลเราก็จะอ้างอิงด้วยหมายเลข ไอ ดี ตามรูปแบบของ Modbus Protocol นั่นเองครับอันนี้ก็เป็นวิธีการในการต่อแบบ Multi-Dot สิ่งที่จะได้มาด้วยกับตัว สินค้าชุดนี้ก็คือจะต้องมีซอฟต์แวร์นะครับที่เราจะใช้ในการ ตั้งค่า Device ID ที่ผมได้พูดถึงไปเมื่อสักครู่นะครับว่าตัวแต่ละป้ายเนี่ยสามารถกำหนดเป็นหมายเลข ไอ ดี ได้นะครับ สามารถกำหนดอัตราเร็วในการสื่อสารข้อมูลหรือค่า Baud rate ได้ แล้วก็กำหนด จุดทศนิยมนะครับ decimal point ในส่วนของค่า PV และ SV ได้เช่นเดียวกันนะก็จะสามารถใช้ซอฟต์แวร์ตัวนี้ส่งค่าเพื่อ ทดสอบการแสดงผลได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ลักษณะของตัว ซอฟต์แวร์ที่เราจะ ใช้ในการตั้งค่าการใช้งาน ซึ่งเดี๋ยวในวิดีโอถัดไปก็จะแสดงถึงวิธีการปรับค่าแล้วก็การใช้งานซอฟต์แวร์ตัวนี้ให้ดูนะครับ สิ่งที่เราจะอ้างอิงเพื่อส่งข้อมูลออกไปแสดงผลบน ป้าย Display ได้นะครับ ชุดนี้ใช้การสื่อสารในแบบ Modbus เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีตารางที่เรียกว่า Modbus Register นะครับ ซึ่งจะเป็น สิ่งที่เราจะใช้ในการอ้างอิงว่าแต่ละช่องของตารางข้อมูลที่เราจะส่งออกไปนั้น เป็นค่าใดนะครับ อย่างเช่นตำแหน่ง address ที่ ศูนย์ ก็คือการแสดงผลของค่า PV นะครับ มีค่าตั้งแต่ ศูนย์ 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 จนถึง เก้าเก้าเก้า เนี่ยนะครับ ตำแหน่ง address ที่ หนึ่ง เพราะฉะนั้นหมายเลข address ตรงนี้แหละครับ ก็คือจุดที่เราจะใช้ในการอ้างอิงเพื่อเขียนค่าข้อมูลเข้าไปนะครับ ตัวที่ หนึ่ง ก็จะเป็นค่าของ SV สอง สาม สี่ ก็จะเป็นค่าเวลาชั่วโมงในหน่วยชั่วโมง นาที แล้วก็วินาทีนะครับ เป็นค่าของ time นั่นเอง นั่นก็จะมี register ดังนี้นั่นเองนะครับ เวลาเราจะอ้างอิงเพื่อใช้ในการเขียนโปรแกรม สิ่งที่ได้มากับชุดนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยหนึ่งละก็มีตัวป้ายแสดงผลชุดนี้นะครับ สองก็จะมีตัวสาย power ไปให้นะครับ ส่วนที่เป็น manual และซอฟต์แวร์ตัวนี้เราก็จะให้ลิงก์ดาวน์โหลดไฟล์ไปนะครับ ท่านก็สามารถที่จะดาวน์โหลดมาใช้งานกับตัว ชุดแสดงผลชุดนี้ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับ ชุดป้ายแสดงผลชุดนี้นะครับ